สบาสดีท่านสบาสดีขาบไปยาทุ่งใสป,ปิซาเพชรเมืองลาวเป็นซีอบริษัทพลัสโกล,ลาสสำนักง,งานปักเสทุกท่านตอนนี้ขาพไปยากกำลังจะเดินทางออกจากออฟออฟิศเนาะออฟฟิศท่าอ่ทีลักสองเนี่ย Mall. แฟ h นชิปมอลลากำลัลงจะเดินทางออกจากออฟฟิศไปซูทีพักไปเตรียมงานทุกท่านเพราะว่าเมื่อน,นีมาเตรียมงานมาเช็ครถมากอหลายยาง พราะว่าเขาเตรียมงานมืออื่นนี่แม่นเขาไปจัด S2 เซ็นเตอร์กับคณะผู้นำเนาะของทีมงานของซีโอเพชัปบารมีอยู่ที่เมืองทาแตงแขวงเซกองทุกท่านเขาขเคลื่อนระบบงานของเขาเนาะยังทุกท่านทุกหทุกท่นทกทนานทราบแหละธุรกิจของเขาเป็นธุรกิจเครือข่ายเนาะขายตรงแต่เครือข่ายข,าย,ขายตรงที่เป็นขายตรงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เข้าใจจริงใดเนาะพอของเขานี่เป็นธุรกิจขายตรง ก็คือเอาสินคาอยู่บริษัทนี่ลงไปหาลูกค้าหอดคั่วเฮือนหอดบ้านเกิดมาขายตกในราคาของบริษัทเนาะคว่าขายตรงที่เป็นขายตรงร้อยเปอร์เซ็นต์จังไรก็คือของเท่านีแมนอ่าผ้าขายของถังกปั้นข้นขายของฝึกคน้นให้เกิดเป็นนักขายตรงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตนั้นถ้ามายากบอดเนาะก็คือ ในมุมมองของคนส่วนร้ายเนี่ยคันดธุรกิจเครือข่ายนี่เขามีแต่ส่วนกันมาลุ้ยดิธุรกิจส่วนกันมาลุ้ยเขามาด่าลุ้ยสำเร็จอย,งอยง income, ังสัญญางแพสซิฟอินคัมน่งนักซื้อเล่วกรลุ้ยลงทุนเทนี้ปิดรหัสใหญ่ๆลงทุนหลายๆล้ว่็นั่ง่ซื้อเอาเงินมาตรงฮ็ดยังแพสซิฟอินคัมจงซี่นะส่วนใ้า่นี่คนที่เขาส่วนกันเฮดเครือข่ายเขาจะส่วนกันด้วนั้นซึ่งในความเป็นจริงเอาตรง,ตรงๆนะมันมันบ่มีเนาะ มันบ่มีทุกอย่างมันบ่มีธุรกิจใดนั่งจซื่อๆแล้วก็รวยมันบ่มีมีแต่คนสร้างธุรกิจได้แล้วสร้างเครือข่ายธุรกิจได้แล้วเครือข่ายเขาจะเลื่อเติบโตยิ่งใหญ่และเขาก็มีแพสซีฟอินคัมจากระบบเครือข่ายที่เขาได้สร้างแล้วใน,ใน,นั่นได้ผลับพับเปนตามมาเฮ็ดให้นในเขารวยในมีเนาะส่วนหลายน่ะธุรกิจเครือข่ายให้ทุกท่านเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่าย MLM หรือว่าค้ายตรงนี่นะ่ะเขาออกแบบมาอย่างไรเนาะ คือธุรกิจทีค่ายคล้ายตรงนี้ออกแบบมาก,ก็คือให้คนนี่สามารถคนธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะเหตุธุรกิจหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจความกับบริษัทใหญ่ๆได้ให้โอกาสผูกคนให้เข้าจอเนี่ได้มาเป็นนักธุรกิจโดยใส่ทึ้นน้อยแต่สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้และสามารถสร้างชีวิตได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบใดสามารถเอาสินค้ามาเหตุการตลาดขายด้วย ลงเงินนิหน่อยเดชสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจโดยที่เจ้าของบริษัทก็จะถือทะเบียนห้จ่ายภาษีฝ่ายบริษัทห้น้ำเข่าคลองห้และเหตุดูแลต่างๆเรื่องสินค้าเรื่องกฎหมายเรื่องระบบเรื่องวีซ่าข้อมูลต่างๆที่จะพัฒนานักธุรกิจนี่ให้ตัวท่านอืมท่านกับเขามาเหตุต่ที่เหตุธุรกิจก็คือเหตุใที่ขาขายเนาะบมมีสิทธิ์ขาขายซื้อท่านสามารถที่จะ เป็นจ้าข้องระบบธุรกิจที่สมัครขยายธุรกิจได้อีกทั่วโลกโดยที่ท่านโบไดไปจดทะเบียนเองเอาสิซะโดยที่ท่านเนี่ยโบไดไปจ่ายเงินไปจดทะเบียนเองอ่าต่างๆอะนะให้มันหยุนงยากครับี่สอบบักไใหม่ก็เลยว่าทุกท่านเนี่ยสมารถที่จะเขามาห่วมเพียงเทีสมัครสมชิก์เขามาอืมสมัครสมชิก์เขามา เป็นสามาชิกคือซื้อสมารถต่อยอดจากคำว่าเมมเบอร์ไปสู่นักธุรกิจใดทุกท่านด้วยเงื่อนหน่อยๆลักลอยลักพันบาทก็สสมัถเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตลักพันล้านมื่นล้านใดอันนี้คือความหม,ม,มายของคำว่าธุรกิจเครือข่ายทุกท่านเข้ามาท่านจะมาเห็นอย่างท่านต้องหูจักบทบาทน,นาทีเจ้าของก่อนว่าท่านเข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ยท่านเข้ามาเห็นอย่างในธุรกิจเครือข่ายีนี้ท่านเข้ามาเพื่อเหตุธุรกิจก็คือมาขายของ เอากำไรเอาผลต่างโดยท้าวท่านสินประเดธุรกิจได้ท่านก็ต้องได้ลงทุนหลายอันนี้ท่านเขาเขาช่ธุรกิจบริษัทจดจ,ด,จ,ด,จ,ด,จดสรนเรื่องกฎหมายจะสันเรื่องสินค้าจัดสันเรื่องระบบต่างๆให้ทุกทนันแล้วบนแล้วท่านเพียงแต่ว่าม,มาสางธุรกิจในขาค้ายเอามีออฟฟิศหายทานในเขามาเป็นขอ,องการห้เป็นของการทุงเจ้าอีกเออสามารถที่จพากลุ่มป่าไม้ สามารถที่จะพาลูกค่ากลุ่มป่าไม้ของถันเพราะว่าจะเป็นกลุ่มป่าไม้ใส่สินค้าหรือกลุ่มป่าไม้สิมาข,าข่าขายธุรกิจนําก็แล้วเตสามารถมาใส่ห้องแอร์ฟรีใส่นำใส่ฟืนใส่ไฟฟรีบริษัทออกแบบธุรกิจมาเพื่อหับห้องถันอยู่แล้วท่านก็ไม่แต่ว่าต่างจิตต่างใจมาเหตุมาทำออกกันสมัติที่จะเกิดอะไรหับอันนี้คือว่าถึ่งว่า่ันเท้าว่านน่ันต่างใจมาแบบนี้ถ้าท่าน ตั้งใจมากแบบขยายองค์กรขยายหนักธุรกิจอยู่ในในบนระบบของบริษัทอยู่ในพังงานของบริษัทท่านกระหับผ้นประโยชน์ในส่วนของระบบและก็พังงานไปซึ่งบริษัทเขาออกแบบมาให้ท่านเบลเลวท่านมีได้ว่าเห็ดจังไหนสิว่างแพงแต่จะคะสบความสํเร็จเนาะอยากมีรายได้หลายสําไหนท่านก็เห็ดเอาอยากรวย,ายรายสําไดก็เห็ดเอาด้วยวิธีของท่านถาาว่าท่านบมมีวิธีแต่อยากเคี่ยนหู อยากเป็นเจ้าของธุรกิจใดท่านก็สามารถที่จะเข้ามาสู่บริษัทไทยบริษัทเขามีระบบสอนให้เขาสอนเขาจากการเป็นคนธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นคนบ่ัธรรมดาได้จากคนธรรมดาธรรมดาเขามาบูหูอย่างสามารถที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจใดอันนี้คือระบบธุรกิจเครือข่ายเะนั้นขายตรงที่เป็นขายตรงของแนะนําของ p l u ล go นี้ก็คือเฮ้าฮะฝึกคน้นปั่นคนนหายกลายเป็นหนักธุรกิจขายตรงแท้ๆก็คือ เอาสินขายลงหาผู้คนเฮาบ่ได้มาส่วนขายแผนขายแผนไม่ไว่าจังไรขายแผนรวยนั่งซื้อแล,ล้วก็รวยจังซี่นไหมส่วนคนมาแล้วก็รวยจังซี่นะหมเฮาเฮาเฮาบ่เฮ็ดเนั่นเพราะว่าหยังมันเป็นแผนหล่อล่วงเหยื่อเขามาสู่กับดักตัวเองเนาะบออ่เออย่างคนชัน่วร้ายเขาขี้ขาดดิคนชัน่วร้ายขี้ขาดคนโลภคนคนบ่อยากบ่อยากบ่อยากลงทุน คนบอยักมีความเสียงอแต่ว่าเจ้ากำลังไปอยู่ในกลุ่มหรือว่าระบบบริษัทธุรกิจที่สางความเสียงให้ทันโดยทีว่าอย่างขายความลูกทรงต่อวคว้ามลูกซื้อความลูกขายค้ามลูกทรงต่อวคว้ามลูกและเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไปหล่ะกะ็บางคนก็เฮ็ดบ่ได้มันกระสุดไปสุดไปสุดไปเพราะว่ามันเป็นธุรกิจทีบด้เนียนการขายเส้นขา,ขาพอเข้ามาธุรกิจก็คือการขาขาย ธุรกิจคือการขายเครือขายคือการสอนคนอื่นให้สมัครทําใดส่งต่อใดเคเอ่ยว่าเครือขายเนาะเขาเองเหตเองเคลื่อนมาเขาเธุรกิจขาขายแล้วก็เข้าสอนคนอื่นส่งต่อคนอื่นใดเคลื่อน่าเครือขายผููรังกาวเนี่ยไปเหดธุรกิจคือกันเหตธุรกิจขาไใดขายใดแล้วไปสอนคนอื่นขาขายใดต่อเคลื่อน่าเครือข่ายฉะนั้นเข้าใจกันง่ายๆ เมื่อต้องเข้าใจยากทุทาน,เ,นเหตุบทบาทเจ้าของให,ให้มันได้เข้าใจจุดยืนของเจ้าของว่ามาเห็ุหยังแต่คอยเหตุแบบคอยเติตเอาหยังคอยตั้งเป้าไม้ปะทํำหยังเหง็ุหยังเดินยังได๋ห่นะเขาก็ต้องมา,มาตั้งรักเจ้าของให้มีจุดยืนจริงๆในธุรกิจปะเจ้าเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายข้ายตรงเนี่ยเจ้ามาเพื่อหยังมาเหตุหยังจุดยืนของเจ้าเม็อนหยังจุดแข็งเม็อนหยัง จุดหม้ปลายทางที่จะจะเดินไปคืออียังเขาก็ต้องมีมีเป็นเหลืองเป็นเหลาเป็นขันเป็นตออจัดโมเมนต์ Moment สักแต่เขามาได้รวยเว่ร์ชันนี้มันบอกท้าว่าเขามาแด้วมันบอกท่านรวยเดี๋ยวนี้เขาเออขาดบังขาดบังในสิ่งที่ตัวเองบริรทมหรือว่าขาดบังในสิ่งที่มันเป็นไปโบ่ใดหรือเป็นไปใดหยาล้านคนมีบฉพอะสามคนรวยคือจะวานี่นะ แลวเขาสเขามาตอนนั้นสุดท้ายมมกคู่มือมันเป็นอยู่เพียงการแข่งขันสุดท้ายสุดท้ายต้องเข้าใจได้่ามันอยู่เพื่อการแข่งขันเพราะมันแข่งขันกันไล่เออคนสุดท้ายมันหอดมันหดมันไปต่อเลยยากสุดท้ายมันเลิกเลิกที่ต้องพิดกันทเขาเออสะนั้นพิสกันหล่กรโทษได้วันนี่ไปใช้มารวยใช้่าหนักนี้สื่อของเดวก็รวยมันเป็นไปบรไดสุ้สื่อของมานั่งกินเ่็ก็รวยสิมันเป็นไปบ่ได้ นางขายของด e ah ah er er ah er ีซื Ti ้อเอาเหมาะไอเมไปหลอกขายของเรื Looking ่อยก็เป็นไปบ่ได้ทุกท่านเข้าใจเลยการซื้อด้วยในธุรกิจคือการขยายเครือข่ายธุรกิจเออขยายเครือข่ายธุรกิจส่วนธุรกิจับไปขยายเครือข่ายของผู้บริโภคเออเกิดการบริโภคซ้ำการที่เกิดการซ้ำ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 าสางเครือข่ายบริโภคไปแล้วบริโภคเกิดการซื้อซ้ำโดยตัวเขาเอง แน,น่นมันจะเกิดมีแพสซีฟอินคับตามมาเพราะว่าถ้าว่าสินค้าที่เจ้าเอามาขายมาขายแล้วมันก็เกิดการสื่อสัําบเกิดการหมุนเวียนหรือว่าเพิ่มยอดโดยตัวมันนอ,อัตโนมัติเขาว่าแพสซีฟอินขับมันก็เป็นบปน,น,นั้นะทุก่าให้เข้าใจว่าส่วนของเฮานี่พลาสโกลาอาออกแบบมาขายตรงที่เป็นขายตรงจริงๆซ้อนกนขาขาย นำผ้าเห็ดนำผ้าทับจับมือข่ะจับมือขายโดยที่ยกสินค้าจากโพษิติไปสู่ภูริโภกอย่างแท้จริงอันนี้คือเปอ้าไม้ของเราทาสโกลาทุกท่าน